ก็เนาะวันนี้เราก็ส่งกำลังใจให้ไปโอดิโอกันแล้ว ก็ผ่านพ้นไปแล้ววันนี้ เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะ พรุ่งนี้แข่งจริง ส่งกำลังใจให้น้องอีก เท่มากน้องแต่งตัวลุคนี้ดูคุณพ่อไปโอดิโอ ท่านน่าจะเป็นผู้บริหารไหม เหมือนเอ็นดูน้องเรามาก น่ารักปายเท่มาก โอ้ยเท่อะไรขนาดนี้ ดูแต่งตัวแบบนี้ก็รอดค่ะ <laughs> ตัดมาหาเราถ้าเราใส่นั่นแหละ แล้วใดๆคือเนาะน้องนุกก็ให้กำลังใจน้องปายแล้ว เมื่อคืนนี้ฝากส่งกำลังใจให้ไปโอดิโอ มีเซ็นลายเซ็นในรูปที่พี่ FC ถือ ไปส่งกำลังใจให้ทับหน้า ไปโชว์เชียร์อยู่ที่นู่นค่ะ ด้อมพวกเราไม่แพ้ด้อมใด <laughs> เรื่อง spoil ลูกที่หนึ่งสนับสนุนก็ที่หนึ่ง น่ารักน่ารักจริงๆเลย น่ารักทุกคนนะคะที่ พวกเราก็รักเขาทำไงได้รักเขาค่ะทำทุกอย่าง ความน่ารักของไปไปโอดิโอเธอน่ารักจริงๆทุกคนเขานุกปายเขาเหมาะที่จะได้ความรักกลับไปบ้าง เหมาะที่จะได้ความรักกลับไปจริงๆเขาน่ารักจริงๆเขาทำให้คนอื่นมีความสุข เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องได้รับความสุขด้วยเนาะ น่ารักจริง แต่ชอบนะที่เธอพกแก้วเพื่อนเธอไปอ่ะ เธอ number one จริงๆ number one มากๆ ไปไปโอดิโอไทยแลนด์จุกรู
ครับเรามาอยู่กับดาราดังแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่า FC เยอะที่สุดในสนาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อมาด้วย
คุณพ่อมาด้วย
สวัสดีครับ
เป็นเลิกงามยามดีครับสวัสดีคุณพ่อครับ
เราดวงดีมากเลยนะ
เราดวงดีใช่
พอเราทักกันเสร็จปุ๊บเปิดกล้องปุ๊บคุณพ่อมานะครับ
คุณพ่อมาเลยแต่พ่อนี่หาตัวยากนะ
ใช่วันนี้เราซ้อมไป2 รอบ
ซ้อมไปแล้ว2 รอบครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบปีที่แล้วเราอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นสนามแต่ปีนี้มาแบบมันก็เหมือนเข้ามือขึ้นครับมันเป็น
ของเรานี่เราแข่งปีแล้วปีแรกถูกไหมก็คือเริ่มตั้งแต่สนามบางแสนเลยไปเรื่อยๆเป็นไงบ้างครับกับการมาแข่งรถจากทีแรกเราไม่เคยจับรถแข่งเลยถูกปะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
มาแข่งครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ทีแรกครั้งแรกที่มาแข่งตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะมันรู้สึกแบบมันยากไปหมดนะ
ครับ
แต่พอตกมาปีนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้เข้าใจมันมากขึ้นมันก็เลยรู้สึกสนุกขึ้นใช่
มันมีความท้าทาย
ใช่
ปีที่แล้วผมเห็นมีอุบัติเหตุมีแบบชนมีเกี่ยวมีแบบคอนเทนต์หรือเปล่า
ไม่คอนเทนต์จริงๆจริงๆเลย
<laughs> ของจริงของจริง
ของจริงโดนจริง
แล้วรู้ยังครับว่าแบบว่าที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรยังไง
ใช่มันส่วนมากที่มันเกิดขึ้นกับปายนะมันจะเป็นจุดเบรก
ครับ
แล้วก็เบรกบางทีเบรกน้อยไปมันก็ทำให้ทะลักไปใช่สนามจริงอ่ะต่อให้เราซ้อมพรุ่งนี้ฝนอาจจะตกก็ได้
ครับ ใช่
มันเกิดหลายเหตุการณ์ได้
แต่ละวันไม่เหมือนกันด้วยนะครับก็ต้องพยายามปรับตัวนี่อันนี้คือรถของเรานะครับเบอร์
ใช่ ใช่ มีโค้ดด้วยครับ
95 นี่มีโค้ชเป็นไงโค้ชก็เป็นโตโยต้าทีมไทยแลนด์
ใช
นะค่รับนี่
นี่
หล่อด้วยมาโค้ชเรานะครับแล้ววันนี้เราคาดหวังยังไงบ้างครับกับการแข่งขันครั้งนี้เป็นไงบ้างเอาชนะตัวเองแน่นอน
ก็ ชนะใจตัวเองแล้วก็ทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วครับใช่
ครับผมขอแรงเชียร์จาก FC ด้วยครับ
ก็ขอฝากด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ ในยาริสวันเมกเรสแล้วก็รุ่นของพี่ด้วย
ครับ
ในรุ่นกระบะ หลายหลายทีมเลยซุปเปอร์คาร์ก็มา
ใช่
ส่งกำลังใจให้กับพวกเราในวันที่4ที่5นี้4 qualify 5แข่งจริงนะครับผมยังไงก็เจอกันครับผม
ขอบคุณครับ
มึงดูสิน่ารักไหมล่ะเนี่ย เอาอะไรมาน่ารักไปกว่านี้อีกไม่มี
ครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ
โอ้
บ๊ายบายเจอกันครับ
ก่อนที่เรามาเปิดบางแสนกลางปีนี้ น้อยหน่อยครับเพราะว่า โรค นั่นแหละครับรถก็จะต้องเข้าพิทไปครับใช้ถนนเรียบ
ไม่รู้แต่ลูกกูต้องปัง
ตอนนี้ครับปากครับที่กำลังจะเปิดให้กับโคราช ปีนี้ก็น่าสนใจครับ
ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะลิน
นุ๊กแม่ขอถ่ายใหม่เลยผมไม่ให้เห็นควัน
ใจสาวไป
อุ้ยกำลังใจไป อุ้ยให้มันแห้งก่อนใครห้ามโดนเด้
ฉันจะกล้าถ่ายไปหา
ถ่ายสิ ทุกคนถ่ายให้ยายหน่อย
เชื่อใครเนี่ยยายยังไม่แห้งนะ
ของป้า ของป้า
ยังไม่แห้งนะไป
ยังไม่แห้งนะไปอะไรก็ไปอ่ะ
ปากกาพี่เองเดี๋ยว
คำคือคำก็ไป
ของพี่เอ๋ยใช่ปะ
เออของเอ๋ย
ก็ ขออนุญาตณตรงนี้ ที่นี่ อยู่ตรงนี้ ขออนุญาตส่งกำลังใจผ่านโลกออนไลน์ผ่านสื่อออนไลน์ทุกช่องทางครับที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมา ผมก็ติดงานครับพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวก็แต่ถ้าจะมีสักวันหนึ่งที่ไปเชียร์ปายแน่นอนนะครับ เพื่อนของผมผมไปเชียร์แน่นอนครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้อาจจะติดงานนิดหน่อยอาจจะขอส่งกำลังใจไปแทนแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ปายนะครับ ผมเชื่อมั่นว่ารอบนี้ปายจะทำได้ดีมากกว่ารอบเดิม เพราะว่ารอบที่ผ่านมาปีก่อน มันเป็นสิ่งใหม่ มันเป็นก้าวแรก แต่รอบเนี้ยเขาจะมีความเก่งขึ้น และเขาเป็นคนที่ทะเยอทะยาน เขาเป็นคนที่จะทำอะไรต้องทำให้ได้ ผมเชื่อมั่นว่าเขาจะทำได้แน่นอน และทำได้ดีมากกว่าเดิม ไม่ขอพูดอะไรมากครับ ขอให้ทำเต็มที่ เชื่อมั่นในใจตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองจะทำและพุ่งชนมันให้ถึงที่สุด ไม่ใช่ชนข้างๆนะ หมายถึงชนกับความสำเร็จ ทำให้ได้ รอบเนี้ย ผมจะไปถ่ายรูปด้วย ในนามเพื่อนแชมป์ ไปหน่อยแล้ว สุดท้ายนี้อยู่กับพวกเราครับ ร้องช่วยกันให้ดังที่สุดนะครับ และพรุ่งนี้ใครที่จะไปเชียร์ปาย ขอให้เชียร์ปายให้สุดเสียง เพราะบอกได้เลยว่า เขาจะมัน เขาจะเชียร์เต็มที่แน่นอน